ถ้าให้พูดถึงสกุลเงินที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลก ก็คงหนีไม่พ้นสกุลเงินตัวตึงอย่างดอลลาร์สหรัฐ แล้วทำไมดอลลาร์สหรัฐถึงกลายมาเป็นสกุลเงินหลักของโลกได้ล่ะ เดี๋ยววันนี้แกะรอยโลกลงทุน จะพาเพื่อนๆทุกคนย้อนรอยไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการแกะรอยโลกลงทุน รายการที่จะพาเพื่อนๆเรียนรู้โลกแห่งการลงทุนไปด้วยกันค่ะ ในปัจจุบันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็นสกุลเงินที่เรียกได้ว่ามีอิทธิพลมากที่สุดในโลก เพราะสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐถูกใช้ทั้งการซื้อขายสารพัดสินค้าโภคภัณฑ์ตั้งแต่น้ำมันไปจนถึงเมล็ดกาแฟในตลาดการค้าระหว่างประเทศเลย และเหล่านักท่องเที่ยวหรือคนที่เดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆคงจะรู้กันดี ว่าการที่มีเงินดอลลาร์ติดกระเป๋าไว้ถือเป็น safe zone อย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะไม่ว่าจะไปที่ไหนเงินดอลลาร์ก็สามารถแลกเปลี่ยนกับเงินท้องถิ่นได้ทุกที่ในโลกเลย แต่กว่าที่เงินดอลลาร์จะก้าวขึ้นมาถึงจุดที่เป็นขาใหญ่ในวงการสกุลเงินได้ เรื่องราวมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดเลยค่ะ ก่อนที่เงินดอลลาร์จะกลายมาเป็นสกุลเงินที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลก ก็เคยมีสกุลเงินหนึ่งที่เคยเป็นพี่ใหญ่แห่งยุคมาก่อน ซึ่งก็คือสกุลเงินปอนด์สเตอร์ลิงจากสหราชอาณาจักรนั่นเองค่ะ อันแน่เพิ่งรู้เหมือนกันนะดิ แต่ไม่เป็นไร ไปกันต่อ โดยระบบการเงินของโลกแรกเริ่มเดิมที ประเทศส่วนใหญ่จะใช้ระบบมาตรฐานทองคำที่คิดค้นโดยสหราชอาณาจักรอีกเหมือนกันค่ะ เพราะอังกฤษเป็นเจ้าแห่งอาณานิคมในยุคนั้น โดยการทำงานระบบนี้คือจะผูกเงินปอนด์ไว้กับทองคำ ประชาชนคนไหนที่มีเงินอยู่ในมือ ก็สามารถถือเงินและเดินดุ่มๆไปแลกกับทองคำได้เลย แต่พอกาลเวลาผ่านมาถึงช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ระบบมาตรฐานทองคำก็ล่มสลายไปค่ะ
My time has come.
เนื่องจากประเทศส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมสงครามไม่เหลือทองคำในคลัง เพราะต้องชำระค่าอาวุธสงครามให้แก่ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ แล้วเงินดอลลาร์ของสหรัฐก้าวขึ้นมาเป็นสกุลเงินหลักของโลกแทนเงินปอนด์ได้ยังไง สาเหตุที่แท้จริงก็มาจากผลกระทบของสงครามโลกครั้งที่สองนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้เศรษฐกิจระส่ำระสายจนเกิดภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นทั่วโลกเลยค่ะ ฝ่ายสหรัฐอเมริกาที่กลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ เพราะถือครองทองคำกว่า สองใน สาม ของโลก ก็ได้รับบทเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมในเมืองเบรตตันวูดส์ รัฐนิวแฮมเชียร์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ โดยเชิญตัวแทนกว่า เจ็ดร้อย คนจาก สี่สิบสี่ ประเทศ มาเข้าร่วมเพื่อออกแบบระบบการเงินโลกรูปแบบใหม่ เพื่อให้การค้าระหว่างประเทศยังคงเดินหน้าต่อไปได้นั่นเอง เออ พี่เมกาแกก็ได้ซีนใหญ่แบบเวอร์ๆเลย และในการประชุมครั้งนี้ได้บทสรุปว่าจะใช้เงินดอลลาร์เป็นมาตรฐานใหม่ ภายใต้ระบบ เบรตตันวูดส์ ตามชื่อเมืองที่ประชุมเลยค่ะ โดยกำหนดให้ทองคำหนึ่งออนซ์มีค่าเท่ากับเงิน สามสิบห้า ดอลลาร์เสมอ อีกทั้งการประชุมนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ ไอ เอ็ม เอฟ ที่สหรัฐทำหน้าที่ปล่อยเงินกู้ให้กับธนาคารกลางของประเทศอื่นๆ เพื่อนำไปใช้ฟื้นฟูประเทศ และแก้ปัญหาความยากจนหลังภาวะสงครามนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าอเมริกาเนี่ยพลิกบทบาทกลายมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของหลายๆประเทศในโลกเลยทีเดียวค่ะ และด้วยจุดเปลี่ยนในครั้งนี้เนี่ยทำให้หลายประเทศเปลี่ยนไปสะสมเงินดอลลาร์แทนการสะสมทองคำเป็นทุนสำรอง และเมื่อความต้องการเงินดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น หลายประเทศก็เริ่มซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐกันมากขึ้น จนเงินดอลลาร์ก็ได้ก้าวขึ้นเป็นสกุลเงินหลักของโลกได้ในที่สุดนั่นเองค่ะ แต่ number one ของโลกอย่างสกุลเงินดอลลาร์ก็เคยมีจุดที่วิกฤตอยู่เช่นเดียวกันค่ะ เพราะสหรัฐเคยใช้จ่ายแบบขาดดุล มีการออกพันธบัตรจำนวนมาก และพิมพ์เงินออกมาเยอะเกินไปโดยไม่มีทองคำหนุนหลัง เพราะต้องหาเงินไปใช้จ่ายในสงครามเวียดนาม จนเกิดปัญหาเงินท่วมตลาด และเสถียรภาพเงินดอลลาร์สหรัฐก็เกิดความสั่นคลอน ส่งผลให้ประเทศต่างๆเปลี่ยนจากถือเงินดอลลาร์สหรัฐมาสำรองทองคำแทนค่ะ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประธานาธิบดีของสหรัฐอย่างริชาร์ดนิกสันตัดสินใจยกเลิกเชื่อมโยงเงินดอลลาร์สหรัฐกับทองคำ นำไปสู่การใช้อัตราแลกเปลี่ยนแบบลอยตัวจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ แต่ถึงแม้เงินดอลลาร์จะเคยเจอปัญหาอยู่หลายครั้ง ก็ยังเป็นสกุลเงินที่นานาประเทศให้การยอมรับว่าแข็งแกร่ง และมีอิทธิพลมากที่สุดในโลกอยู่ดีค่ะ เนื่องจากเป็นสกุลเงินที่เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ไม่ขึ้นกับรัฐบาลไหนเลย และยังถูกใช้ในการค้าและการทำธุรกรรมทั่วโลกอย่างเป็นวงกว้าง อีกทั้งตลาดตราสารหนี้สหรัฐยังคงมีขนาดใหญ่ และมีสภาพคล่องมากพอที่จะดึงดูดนักลงทุนต่างชาติได้ ทำให้สกุลเงินดอลลาร์ยังยืนหนึ่งอยู่ ยืนหนึ่งอีก และยืนหนึ่งต่อไปได้อีกนั่นเองค่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจเกิดความสงสัยว่าจะมีสกุลเงินไหนที่จะสามารถขึ้นมาแทนที่ดอลลาร์ได้ไหม ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินหลายคนก็ออกมาให้ความเห็นว่าการโค่นบัลลังก์เงินดอลลาร์สหรัฐนั้นอาจไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะเงินดอลลาร์ขึ้นชื่อว่าเป็นสกุลเงินหลักของโลกที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานถึงเจ็ดทศวรรษ และสามารถพูดได้เลยค่ะว่าต่อให้มหาอำนาจตะวันออกจับมือกับเหล่าประเทศฝ่ายเผด็จการ ขนาดของเศรษฐกิจก็ยังห่างชั้นอยู่มากค่ะ เมื่อเทียบกับสหรัฐอเมริกาและเหล่าประเทศพันธมิตร
พี่พี่แล้วถ้าเป็นเงินดิจิตอล
เดี๋ยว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 นี่ก็จะไปอยู่ทุกรายการเลยหรือไง
โหพี่
โอเค ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ถามมาเลย
พี่พี่แล้วถ้าเป็นสกุลเงินดิจิตอลอย่างพวกคริปโตเคอเรนซีที่เริ่มได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่คนรุ่นใหม่ล่ะพี่ เป็นไปได้ไหมว่าสกุลเงินดิจิตอลพวกนี้เนี่ยจะขึ้นมาแทนที่เงินดอลลาร์
ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ยังเกิดขึ้นได้ยากมากๆเลยค่ะ เมื่อเทียบสเกลระหว่างสกุลเงินดิจิทัลกับเงินดอลลาร์ เพราะถึงแม้ว่าสกุลเงินดิจิทัลจะมีคุณสมบัติที่เหมาะแก่การเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ แต่เนื่องจากเงินดิจิทัลยังไม่เป็นที่ยอมรับจากทั่วโลก และการทำธุรกรรมส่วนใหญ่ในโลกคริปโตคือการเก็งกำไรเท่านั้น ไม่ใช่การซื้อขายสินทรัพย์ในโลกจริง ก็เลยทำให้เงินดิจิทัลยังมาแทนเงินดอลลาร์ได้ยากนั่นเองค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ เงินดอลลาร์กลายมาเป็นสกุลเงินหลักของโลกได้ เหตุผลมาจากผลกระทบในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และการตัดสินใจจากการประชุมเบรตตันวูดในอดีตที่ผ่านมาค่ะ และถึงแม้สหรัฐจะเคยเผชิญวิกฤตและการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงิน แต่สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐก็ยังคงรักษาสถานะความเป็นสกุลเงินหลักของโลกไว้ได้ ด้วยความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจ และการยอมรับอย่างกว้างขวางจากหลายประเทศทั่วโลก ฝั่งของสกุลเงินดิจิทัลเองที่กำลังได้รับความสนใจมากขึ้นก็จริง แต่การที่จะขึ้นมาแทนที่ดอลลาร์สหรัฐ ในฐานะสกุลเงินหลักของโลกนั้น ยังคงเป็นเรื่องยากในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงระบบการเงินโลกจำเป็นต้องได้รับการยอมรับและความเชื่อมั่นจากนานาประเทศ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและการปรับตัวอย่างมากค่ะ อย่างไรก็ตามอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ขนาดสกุลเงินปอนด์ของสหราชอาณาจักรยังถูกเงินดอลลาร์โค่นลงได้ ดังนั้นการที่สกุลเงินดอลลาร์จะกลายเป็นเพียงสกุลเงินธรรมดาธรรมดา ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในอนาคตเช่นเดียวกันค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลคือบทสรุปของแกะรอยโลกลงทุนตอน ทำไมดอลลาร์ถึงกลายมาเป็นสกุลเงินหลักของโลก ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบคลิปนี้นะคะ และเพื่อไม่พลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เพราะแกะรอยโลกลงทุนไม่เพียงแค่บอกเล่าเรื่องราว แต่จะช่วยให้เพื่อนๆ เป็นนักลงทุนที่เพียบพร้อมกว่าใคร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ